สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับสวัสดีคุณผู้ชมจากประเทศไต้หวันกรุงไทเปวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายนนะครับเป็นวันแรกของงาน Computex สองพันยี่สิบสี่ ผมมาที่งาน Computex นี้ทุกปีนะครับแล้วมานำเสนอคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้ดูทุกปีคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งเลยนะครับคลิปแรกแน่นอนครับเราเดินทางมางาน Computex ทุกปีเนี่ยเราเดินทางมากับแบรนด์ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือ ที ที Thermaltake นะครับคลิปแรกของเราก็จะต้องพาเดินชมบูธของ ที ที Thermaltake ก่อนเลยนะครับปีนี้นะครับ ที ที Thermaltake ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีครับทุกปีเนี่ยบูธของเขาจะตกแต่งด้วยสีดำเป็นธีมสีดำนะสไตล์ gaming แต่ปีนี้เปลี่ยนบูธเป็นสีฟ้าพนักงานทุกคนใส่เสื้อสีฟ้านะครับเพื่อฉลองสี Hydrangea ซึ่งเป็นสีพิเศษของ ที ที Thermaltake นะครับครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยเปิดงานมานะครับบูธ ที ที เนี่ยอยู่หน้าหน้าประตูเลยเปิดงานมาเนี่ยมีประธานาธิบดีไต้หวันนะครับคุณไล่ชิงเต๋อนะครับมาเปิดงานนะครับแล้วก็เดินผ่านผู้คนมามากมายหลังจากนั้นครับ ซี อี โอ ของ ที ที Thermaltake นะครับคุณเคนนี่ลินก็แถลงข่าวเปิดบูธนะครับเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบห้า ปีของ Thermaltake เนี่ยเปรียบเสมือนหนุ่มครับหนุ่มที่กำลังแบบเติบโตอย่างเต็มที่คนอื่นเขาพัฒนามาเป็นร้อยๆปีแกถ่อมตัวแกบอกว่าเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะนะฮะแล้วก็เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเดี๋ยวคุณจะได้เห็นกันเป็นชุด simulator สำหรับการเล่นเกมแต่วันนี้เราต้องพบกับไกด์ชาวไต้หวันของเราก่อนครับขอเชิญพบกับไกด์ชาวไต้หวันครับ พร้อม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 อันนี้ชื่อชื่ออะไรครับ
สวัสดี เอ่อไหว้แบบไต้หวันฮะ
ไหว้แบบไต้หวันมันต่างจากไทยตรงไหน
แล้วไทยก็ แบบไต้หวันก็
ฮะอันนี้เป็นไกด์ไม่ทราบว่าชื่อไต้หวันชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อไต้หวันชื่อเอ่อว่างฟันเจ้า
ว้าอุ้ย ชื่อนี้คุ้นๆนะคนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดีอะไรนะวัง
วัง ว่างฟังเจ้า
วังฟันเจ้าส่วนผมนี่มีชื่อไต้หวันเหมือนกัน
ครับ
เจ้าอย่างหวัง
อ่าครับฮะ
หวังฟันเจ้ากับเจ้าอย่าหวังนี่เข้าเข้ากันดีมาก
เจ้า ครับผม ถ้าแปลตรงๆคือหวังฟันเจ้าส่วนพี่หลามก็ชื่อเจ้าอย่าหวังอ่ะจบแล้ว
นะฮะ ฮะ เจ้าอย่าหวังอ่านะรับรองไม่ได้กันแน่นอน
ครับผม
นะฮะ อ่ะ
ครับ
ยี่สิบห้าปี Thermaltake มีอะไรบ้างพี่
ยี่สิบห้าปีครับแน่นอนฉลองครบรอบยี่สิบห้าปีมาในธีม
ครับ
Hydrangea Blue อย่างที่พี่หลามบอกว่า
นี่ สีนี้เลย
กำลังหนุ่มกำลังแน่น
ใช่
วัยรุ่นราวคราวเดียวกับผมเลย
นี่
เบญจเพสพอดี
ยี่สิบห้าปีมากี่ปีแล้ว
มาหลายปีแล้ว เกือบจะครบรอบแล้ว นะฮะก็มี
นี่คุณผู้ชมชอบนะตั้งแต่ flagship store แล้วเขาชื่นชอบพี่มนัสมาก
ครับ อุ๊ย ตลกแต่ไม่ตลอดครับ
เออเรียกว่าตลกตลกเหมือนเหมือนคนแบบอั้นปัสสาวะไม่อยู่อ่ะ
ครับผม
คือฉี่เรี่ยราดมาก
จะบอกว่าตลกแต่ไม่ตลอด แต่แต่ถ้าอยากกอดได้ตลอดนะ
เฮ้ย ไอ้ยา
อุ้ยเป็นไง
เอ้ามีอะไรบ้าง
อ่ะ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ
ครับ
คอนเซปต์ที่เป็น Hydrangea Blue ก็จะมีเคส power cooler ทุกสิ่งอย่างที่เป็นแบบสี
นี่
Hydrangea Blue
นี่ ทุกอย่างเป็นสีหมดแล้วมีโลโก้
นะฮะ ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าตรงนี้นะครับ
แหมของแท้ต้องมี
แม่สีฟ้าสวยจริง
ของแท้ต้องมีเลข ยี่สิบห้า ครับ
ๆครับผม
อ่าครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
ฮะ
แล้วก็ในปีนี้เนี่ย
ครับ
มี product อีกมากมายพี่หลามที่เปิดตัวด้วยความที่เรากำลังเดินเข้าสู่ยุค
ครับ
เอ ไอ แบบเต็มตัว
โอ้
พอเข้าสู่ยุค เอ ไอ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู การ์ดจอต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนาให้ตอบรับกับ
ฮะ ครับ
เอ ไอ มากขึ้น
อ่าปีนี้นี่ Computex นี่ทุกบูธพูดเรื่อง เอ ไอ กันหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าผมเห็นอันหนึ่งสีมันแตกต่าง อันนี้โชว์อยู่ข้างๆยี่สิบห้า
ใช่ครับ
ปีเลย เราดูนี้ก่อนได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวไปดู เอ ไอ นะฮะนี่นี่นี่อันนี้คืออะไรครับ
โอเค
แล้วมีจักรยานจอดอยู่ด้วย
อันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษ
สีพิเศษ
เฉพาะ
ของเคส The Tower สามร้อย ตัวนี้ดูนะครับ
ใช่ครับ
เป็นลวดลาย texture นะครับ
อ่า
สีเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแบบ dip paint
ครับ
ที่เป็นแบบจุ่ม แต่จริงๆไม่ใช่อันนี้เป็นสีพ่น
ไม่ใช่ครับ สีพ่น handmade
นะฮะ ซึ่งเขาพ่นจากที่ไหนครับพี่
ที่อิตาลีครับพี่หลาม
โอ้ย ไปพ่นอิตาลีเลย
ใช่เขาบอกว่าเป็นทีมทำสีที่ดีที่สุดในโลก
โอ้โห นี่
ซึ่งทำสีให้จักรยานแบรนด์วิเลีย
นี่เลยครับ
แบรนด์นี้
จักรยานวิลเลียตัวนี้เทรสติน่านี่เป็นรุ่นแบบรุ่นยอดนิยมของเขาเลยรุ่นท็อปของเขา
ใช่ เป็นรุ่นที่ทำให้กับทีมเอสติน่าทีมปั่นจักรยานระดับโลก
นี่ ใช่แล้วแบรนด์วิลเลียนี่ถือว่าเป็นตำนานของจักรยานอิตาลีเลยนะ
อืม ครับ ถูกต้องครับ
เก่าแก่มากๆนะฮะ
ใช่ เขาจะมีการออกแบบสีที่เป็นพิเศษเฉพาะทางกับทีมที่ดีที่สุดในโลกจากอิตาลี
โอ้โห นี่แล้วลวดลายแบบนี้นะมาอยู่บนเคสรุ่นนี้
สีทุกอย่างเนี่ยที่เขาทำเนี่ยต้องไปทำที่อิตาลีเท่านั้นครับ
โอ้โหส่งไปทำอิตาลี
ส่งไปทำอิตาลีเท่านั้น
โอ้โห ไปกลับนี่ค่าเครื่องบินน่าจะแพงน่าดู
ก็เอาเรื่องครับอ่าอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีสีที่ออกมาแบบ
<laughs> คอนเซปต์
unique มากขึ้นอ่าสำหรับคนที่ชื่นชอบ
อันนี้อาจจะเป็นแบบว่าครึ่งปีหลังไป
อาจจะเป็นไปได้ครับอ่า
อ่านะฮะทีนี้เราไปดู
ใช่
เอ ไอ กันว่าในขณะที่คนอื่นเขาไป
จะ ครับ
เอ ไอ กัน ที ที Thermaltake ไป เอ ไอ ในลักษณะไหน
คือเราก็ต้องปรับตัวพี่หลามเพราะเราเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์
ใช่มาครับเดินเลยครับ เราต้องปรับตัวยังไงครับพี่
ซี พี ยู
ครับ
เมนบอร์ดการ์ดจอมีการพัฒนาเข้าสู่ยุค เอ ไอ
ใส่ Neural Processor ขึ้นมา
ใช่ครับ
ประมวลผลระดับ สี่สิบ trillion flop โอ้โห
นี่ไง ของแท้
ซึ่งมันพลังงานมันใช้พลังงานสูงมาก
สูงมากแล้วก็การระบายความร้อนการใช้พลังงานต่างๆ
ครับ
เราก็ต้องทำตัวให้ ไม่ใช่ทำตัวสิ เราก็ต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ลงตัวกับพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆต้องถูกต้อง
ผลิตภัณฑ์ ให้ support กับฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ๆที่ต้องการใช้พลังงานประมวลผลสูงขนาดนี้นะครับออกมาเป็นรุ่นใหม่ๆแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องก็จะมีรุ่นที่ใช้งานได้ครอบคลุมมากขึ้นนะฮะรุ่นที่ประกอบเครื่องใช้งานทั่วไป
นะฮะ ครับผม
gaming ตัดต่อต่างๆ
นี่
ก็จะมี heatsink
ครับ
รุ่นใหม่ๆ อย่างแอสเตียนี้ก็มีเปิดตัวไปเมื่อตอนต้นปี ก็จะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามา
อ่า มีสีขาวเพิ่มขึ้นมานะครับ
ใช่นะครับแล้วก็จะมีสีที่เป็นตัวที่เป็น ultra มีจอ
ครับ นี่
เพิ่มเข้ามาอ่า
โอ้โห
ก็มีลูกเล่น
นี่ตัวเบิ่มเลยนะครับ
ใช่ครับมีลูกเล่นมากขึ้น
โอ้นะฮะอ่ะถัดไปถัดไปตัวนู้นนี่ตัวเด่นตัวเด่นคือตัวนี้
นะเพื่อความสวยงาม อะไรจะเป็นตัวนี้ Project Trinity
อันนี้ยังเป็นโปรเจกต์อยู่
นะฮะที ดี วีซี จริงๆ เป็นชื่อรุ่นเลยครับ Project Trinity
แล้วทำขายแล้ว
ซึ่ง อ่ากำลังจะออกมาเลยครับ
รุ่นนี้พิเศษไงครับ Heat Sink ตัวนี้
โดยปกติแล้ว heat sink เนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยก็จะมีเอาพัดลมเป่าผ่านฟินระบายความร้อนเพื่อให้ไปโดน
ครับ ท่อ
ท่อ heat pipe
อ่า
เพื่อให้เกิดความเย็น ทีนี้ความพิเศษของตัวนี้มันจะมีท่ออยู่คู่หนึ่งที่ด้านในจะมีของเหลวอยู่
โอ
อารมณ์คล้ายๆน้ำเวลามันสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้ความเย็นเนี่ยเกิดเกิดได้เร็วขึ้น
้
ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ของเหลวที่อยู่ในท่อนี้ก็จะเป็นพวกแบบ Peltier
อารมณ์ประมาณนั้นครับ
ซึ่งมันจะพอมันโดนความร้อนเนี่ย
ใช่ครับ
Peltier มันจะมันจะหนีออกไปแล้วมันจะเอาความเย็นวิ่งเข้ามาแทน
ใช่ มันจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีขึ้น
นะฮะ
เพื่อตอบรับ
นี่อันนี้ก็เป็นยุคใหม่เลย
ใช่ครับ
ชื่อ Project Trinity
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเรามาดูต่อไปครับมุม
ตัวนี้ อันนี้เป็น sink ลม
ฮะซิงน้ำ
sink น้ำที่เป็น เอ โอ อันนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วในท้องตลาด
ครับ ครับ
ที เอส สองแปดศูนย์ สองสี่ศูนย์ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาที่เป็นตัว Ultra แล้วก็ อี เอ็กซ์
นี่แล้วมีโลโก้ ยี่สิบห้า ปีขึ้นบนจอ
ใช่ครับ
แบบนี้
นะสังเกตง่ายๆ ถ้ามีคำว่า Ultra เนี่ยทุกอย่างจะมีจอ
อ่าอัลตร้ามีจอ
อ่า ใช่ แล้วตัวนี้มันมีคำว่า
อ่า
อี เอ็กซ์ เพิ่มเข้ามาครับพี่หลาม
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
ฮะ
นี่ฮะ
เฮ้ยอ๋อ connector เป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กครับอ่า
โอ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
้ เอ๊ะ <laughs> ยังไงนะ
เสร็จแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วก็ปล่อยนี่ฮะ
เสร็จแล้วก็ปล่อยโอ้ยดูดกลับได้
ก็คือเป็นเป็นเป็นแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจัดการเรื่องของสายได้ได้ง่ายขึ้นปกติแล้วพัดลมหนึ่งตัวสายไฟหนึ่งเส้นพัดลมตัวเวลาเราประกอบเนี่ยมันก็จะยุ่งยากเพิ่มความสะดวก
ง่ายขึ้น ครับ อ่าแต่อย่าไปถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะเดี๋ยวไฟไฟช็อตเดี๋ยวไฟดูด
ครับผม นะก็จะมีหลากหลายขนาดให้เลือก
ครับผม
อ่า
ฮะ
ก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหม่
อุ้ยตัว นี้เป็นจอเหลี่ยมเลย
Max Flow ใช่
อ่าสวัสดีครับ
นี่ Max Flow
จอเหลี่ยมเลยตัวนี้
ขนาดจอก็จะใหญ่ขึ้น
นี่อันนี้ชื่อ MaxFlow
มี ใช่ครับ มีลูกเล่นมากขึ้น สามารถ sync ผ่านแอปพลิเคชันมือถือตกแต่งหน้าจอได้
โอ้โหนี่สวยเลยตัวนี้
ใช่ครับ
ครับผม
เนี่ย
โดยทั่วไปแล้วเนี่ย
ครับ
เรามักจะเห็นคอมเครื่องคอมที่จัดชุดเป็นแบบชุดหม้อน้ำ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่านี่ไม่ใช่ชุดน้ำธรรมดานี่คือคอมพิวเตอร์ที่เป็นชุดดำน้ำ
ใช่ ชุดน้ำของแท้
เพราะว่า ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดดำอยู่ในน้ำเลย
จุ่มอยู่ในน้ำเลยอารมณ์เหมือน
จมอยู่น้ำนี่นี่เห็นเห็นขอบน้ำไหมปิ่มๆเงี้ยแล้วมีน้ำกระเพื่อมอยู่
นี่ ใช่ครับ
เห็นไหมฮะโอ้หลายคนสงสัย
ครับ
ทำไมอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ในน้ำได้
จริง ๆ แล้วเนี่ย coolant ที่เราใช้เป็น coolant พิเศษ
อ่า
อ่า ลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำที่ไม่นำไม่นำไฟฟ้าใช่
ไม่นำไฟฟ้าใช่คือจริงๆเราเรียกน้ำไม่ได้เราต้องเรียกว่าเป็นของเหลว
ใช่ เป็นของเหลวเป็น
เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมที่มีน้ำมันผสมด้วย
coolant เป็นอารมณ์เหมือน mineral oil ใช่ใช่ครับ
เป็น oil mineral oil นะครับซึ่งพวกนี้คุณสมบัติคือจะไม่นำไฟฟ้า
ใช่ครับ
ต่อให้มีอะไรเล็ดลอดออกมาเนี่ยมันก็จะไม่วิ่งไป
ทุกอย่าง
ไม่กระจายไปทั่ว
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ซี
ครับ
พี ยู เมนบอร์ด การ์ดจอ
ครับ
power supply นี่ฮะ
ฮะ
อยู่ในนี้หมดเลย
นี่แล้วเวลาระบายความร้อนแบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เรียกยิ่งกว่าชุดน้ำทั่วไป
ใช่
เรียกว่าเย็นเตรกเลยอันนี้นะฮะเย็นแบบสุดๆฮะ
เย็นมากๆ คือหลายคนจะสงสัยว่าอ่ะระบายความร้อนแบบนี้แล้วน้ำมันจะร้อนไหมจริงๆด้านหลังก็จะมีหม้อน้ำอยู่สองตอนอ่า
อ่า โอ้ยนี่นี่นี่เขาก็จะมีแผงคอยร้อนระบายออกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีหม้อน้ำ
นี่เลยนี่เลยมาดูเลยโอ้โหนี่ แล้วมีซิงค์พัดลมอยู่ด้านหลังอีก
มีหม้อน้ำซึ่ง ด้านล่างจะมีท่อ
ครับ
แล้วน้ำจะวิ่งวนอยู่ในหม้อน้ำนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยเย็นอยู่ตลอดเวลา
อ่า ฮะ โอ้โห
แล้วที่สำคัญคือด้านบนเขาก็จะมีระบบที่
ฮะ เปิดได้ไหมฮะ
ช่วยให้น้ำไม่ระเหยครับ
เปิดเปิดขึ้นมาได้ฟับนี่แบบนี้ครับโอ้โหสายฟงสายไฟอยู่ด้านบนนี้หมดเลย
เปิดได้ครับ เปิดได้ครับ นี่ ใช่ครับ
แล้วมีซิงค์อยู่ตรงนี้อีกนิดนึงอีก
ใช่คอยเป่าเพื่อไม่ให้เกิดแบบฟองอากาศ หรือเกิดการระเหยเกิดขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นควบคุมเรื่องของระดับน้ำหรือการระเหยของน้ำได้ดีมาก
อ๋อ อุ้ยดีจังดีจัง นี่ นะฮะเคสตัวนี้น่าจะหนักมากๆเพราะใส่น้ำไปเยอะขนาดนี้มาปิ่มขนาดนี้นะครับโอ้โหผมว่ามีเกินห้าสิบกิโล
ๆใช่ เกินครับ เกินแน่นอน
ลูกนี้ นะฮะเคลื่อนย้ายลำบากน่าดู
เกินแน่ๆใช่ครับ
นะฮะแล้วอย่าให้เด็กๆในบ้านวิ่งชนนะครับ
แต่ผมว่าน่าจะแข็งแรงอยู่
แข็งแรงนะแข็งแรงแต่ตกแตกขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ
ใช่แข็งแรงอยู่ โอ้โหบันเทิงเลยครับ
โอ้โห
นะฮะ
มุมนี้นี่แสงสีเป็นแบบว่าถูกใจผมมากอ่ะคือผมชอบเคสคอมพิวเตอร์กับฮาร์ดแวร์ที่เป็นสีขาว
ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วจัดไฟแบบสีรุ้งอ่ะ
สีอาร์
เป็นสเปกตรัมเลยอาร์
จีบี อ่า
จี บี เลยยัดเข้าไปสวยมากนะครับแล้วตรงนี้เราจะได้เห็นเคสตัวใหม่ล่าสุดของ ที ที Thermaltake นี่เป็น Product ใหม่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับนี่คือ The Tower หกร้อยนี่กว้างออกมานิดนึงให้เห็นตัวข้างๆสังเกตว่ามันจะใหญ่กว่า
ใช่
The Tower สามร้อย
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้รุ่นใหญ่เลยใหญ่สุดออกแบบมาเพื่ออะไรครับตัวนี้
จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เป็นก่อนหน้านี้มันจะได้แค่เมนบอร์ดที่เป็นขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ ตัวนี้เพิ่มขนาดขึ้นมารองรับเมนบอร์ดที่เป็น
อ่า
เอ ที เอ็กซ์
ใส่ เอ ที เอ็กซ์ ได้เลย
ใส่ เอ ที เอ็กซ์ ได้ใส่ชุดน้ำได้แล้วก็ใส่การ์ดจอที่เป็นแบบแนว
ครับ แนวแนวตั้งแนวนั่งแนวตั้งหรือแนวนอน
อ่า เพื่อโชว์แบบโชว์ความสวยงามของการ์ดได้มีพื้นที่ในการจัดสรรได้มากขึ้น
โชว์ได้
แล้วที่สำคัญคือวางเคสเป็นแบบทั้งแนวนอนและแนวตั้ง
ฮะ ฮะ
ได้เหมือนกัน
เนี่ยผมเรียกแบบนี้ว่าเลยไหมวางแบบลำโพงคอนเสิร์ต
ครับ อ่ามอนิเตอร์อ่ามอนิเตอร์บนเวที
<laughs> สวยเลยนะฮะนี่อุ้ยอันนี้เป็น
ใช่ครับ
reference ดีมากนะนะฮะแล้วฝั่งนี้คือโอ้โหนี่ตัวตกแต่งเขาใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็จะเป็นทีทีก็ยังคงเน้นชุดน้ำที่เป็น แอล ซี เอส
ครับ
นะก็จะมีตัวปั๊มบวกแท้งที่เป็นดีไซน์พิเศษเพิ่มเข้ามาปกติจะเป็นแท้งกลมๆแบบนี้
ครับ โอ้ ฮะ
ขึ้นไปเป็นหลอด
อ่า
แต่นี้จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมทรงกลมเพิ่มเข้ามา
นี่
นี่วิธีการตกแต่งก็เราตรงไหนที่มันเป็นจุดติดตั้งพัดลมก็สามารถเอาตรงนี้ไปครอบได้เลยเพราะมันเป็นขนาดที่เป็นเท่ากับพัดลมเนี่ยหนึ่งสองศูนย์
นี่ครับ อ่า
หนึ่งสี่ศูนย์ประมาณนี้ครับ
อ๋อขนาดมันเท่าพัดลมเลยโอ้ยดีจังนะฮะแล้วผมชอบไอ้ไอ้แผงแผงน้ำแบบเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ดิสโท
อ่าบล็อกน้ำแบบเนี้ยสวยนะฮะเนี่ยพอใส่สี
ครับ ใช่ครับ
อาร์ จี บี เข้าไปมันเป็นลุงๆดูดีมากเลย
แล้วมันดูแบบ มันดูมันดูวิบวับวิบวับ ใช่ครับ
นะครับ แสงสียังไม่จบแค่นี้เรายังมีด้านโน้นอีก
ครับ ครับผม
นี่ครับ
ครับผม
Swap fan
อี เอ็กซ์
นี่นะฮะ
ถ้า อี เอ็กซ์ อย่างที่ผมบอกครับพี่หลาม
ครับ
ถ้ามีคำว่า อี เอ็กซ์ เนี่ยก็คือใช้ magnetic ในการ
อ๋อ connector จะเป็น magnetic
ใช่ในการเชื่อมต่ออา
นี่นะฮะน่อกจากตัวมัน magnetic กันเองแล้วเนี่ยนะฮะต่อ
ครับ
stack กันเองมันยัง magnetic ที่ตัว connector ด้วย
ถูกต้องครับพี่หลาม
โอ้เรียกว่า magnetic กันสองระบบเลย
แล้ว swap fan คำว่า swap ก็สามารถเปลี่ยนใบพัดได้
ได้ผมชอบมากเลย swap fan เนี่ยบางทีผมใช้ชีวิตอยู่กับภรรยามานานๆผมก็อยากจะ swap fan ดูบ้าง
ใช่ ผมก็ลอง
นะพี่กับผมมา swap กันไหม
อุ๊ย อ๋อ swap fan เหรอฮะ
ฮะ
อ่ะ เอาจริงด้วย
ได้ด้วยเหรอ
ครับผม
ไม่ได้ดิบ้านแตกหมด
มี swap fan นะฮะแล้วก็จะมีพัดลมที่เป็นตัว
ฮะ
ซี ที Series
ครับ
ก่อนหน้านี้ในในเคสคอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็จะใส่พัดลมใช้ภาษาชาวบ้านเลยพัดลมโรงงานง่าย
อ่า อ่า
ๆ แต่ตอนนี้จะเอาพัดลมที่เป็นพัดลมที่ออกมาวางจำหน่าย performance สูงเนี่ยใส่เข้าไปในเคส
ครับ นี่
เพื่อให้การระบายความร้อนในเคสเนี่ยดีขึ้นอ่าเพื่อตอบรับกับยุคใหม่ ๆ
ใช่
ที่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์
ครับ
กินแบบทรัพยากรสูง
นี่
อ่าส่วนด้านนั้นก็จะเป็นตัว Pro รอบสูงรอบจัด้
ตัวโปรโอ
อ่าเน้น performance แบบ
แต่ไม่เน้นแสงสีนะตัวนี้
เน้นแบบ performance อย่างเดียวเลย
อ่าเน้น performance อย่างเดียวใครไม่ชอบแสงสีบางคนบอกปวดตาไง
ใช่ครับ ครับ
ใช้ใช้เป็นนานๆปวดตาเอารุ่นนี้ไป
เอารุ่นนี้เลยอ่า
นะฮะส่วนทางด้านนี้ต่อเนื่องมาเลยครับเรามีเคสครับนี่นะฮะเรามีเคสอยู่ตรงนี้
ครับผม คือด้วยความที่
นะครับ นี่ อันนี้คือ
ครับ
เคสตระกูล เอ เอ็กซ์
เอ เอ็กซ์ ทั้งหลายเนี่ย
ครับผม
ออกแบบมาสำหรับ Workstation
อ่า
ในอดีตเนี่ย ผมว่าไม่เห็นเคส Workstation ไปว่า ผมว่ามีเกิน ห้า ปีพี่หลาม
ใช่ใช่เราไม่ค่อยนิยมเคสแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วหลายปีแล้วนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ครับ แต่การเข้ามาของยุค เอ ไอ เนี่ย พูดถึง เอไออีกแล้วนะฮะ
ครับผม
การใช้ทรัพยากรเครื่องหรือการเซตสเปคต่างๆเนี่ยคนที่ทำแบบ
ครับ
Production House
ครับ
หรือการ render งานหรือเอ่อ Workstation ต่างๆ เนี่ย ก็ต้องการพื้นที่ในการประกอบเครื่อง
นี่ ใช่
ให้มันสามารถอัดสเปคได้แบบเต็มที่ ก็จะมีรุ่นนี้ออกมานะฮะ
ใช่ ฮะ
มีพื้นที่ติดตั้งการ์ดได้เอ่อสองใบสามใบ
ครับผม
หรือติดตั้ง rack ฮาร์ดดิสก์ที่มันมีเยอะๆนะฮะ
นี่
ประมาณ หกเจ็ด ลูก
อัดฮาร์ดแวร์เข้าไปเยอะๆ
ใช่ ถ้าเคส
เพราะว่าเครื่องบางเครื่องเนี่ยบางบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทแบบไม่ใหญ่มาก
ครับ ครับ
เขาเอาเครื่องแบบ workstation แบบนี้ไป train แบบเป็น custom เอ ไอ
ถูกต้อง
ของเขา
ถูกต้องครับ
นะฮะอย่างพวก จี พี ที Custom
อะไรประมาณนั้นครับ
เอาไปทำ chatbot ของตัวเอง
ใช่
คุณก็เลือกได้เลยนี่มี เอ เอ็กซ์ สามร้อย เอ เอ็กซ์ ห้าร้อย แล้วก็
ใช่
เอ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย
ใช่ครับ
นะครับนี่เขาเรียกเลยเป็น เอ ไอ พี ซี เลย
ใช่
นะฮะโอ้นี่ต้องมาแบบนี้เลยโทนนี้
อ่า เครื่องใหญ่เลย เครื่องใหญ่เลย
ซึ่งที ที มีรองรับทุกรูปแบบของการใช้งาน
ทุกรูปแบบครับ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเคส ระบบระบายความร้อนต่างๆ
ครับ
นะฮะ ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าเลย
นี่ นี่เหมาะมากครับผมโอ้ไม่น่าเชื่อ
ครับ ครับ
ที ที มี ยู พี เอส ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เวลาแบบไฟตกไฟกระชากกัน ไม่ใช่นี่
<laughs>
พี ซี หนึ่งเครื่องครับ
ฮะ
คอมพิวเตอร์ พี ซี
นี่คือ พี ซี แบบ Tower จิ๋ว
ใช่
คล้ายๆอย่างพวก Intel NUC อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่า เอ็น ยู ซี อะไรมาเนี่ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะพิเศษครับพี่หลามเขาเรียกว่าเป็น
อ่า ครับ
พี ซี Travel หรือ Travel พี ซี
ฮะ
สำหรับคนที่เอ่อทำงาน production ต้องการการเคลื่อนที่อันนี้เทียบกับเมาส์เลย
เนี่ยเล็กมากนะเทียบกับมือผมเนี่ยเล็กมาก
อ่า ไปทำงานในที่ต่างๆแล้วต้องการสเปคที่เป็นของตัวเอง
ครับ ครับ
อ่าหรือทำอีเวนต์หรือ production house
อ่า
ต้องการสเปคแบบนี้
ต้องการแบบสเปคเดสก์ท็อปแต่ย้ายที่ได้
แล้ว แล้วต้องการความ small ย้ายที่ได้ต้องเป็นตัวนี้
โอ้นี่เขาออกแบบเซตมาเป็นกระป๋องกระเป๋าแบบนี้เลยยัดเข้าไปเลย
ใช่ครับ ความพิเศษของตัวนี้คือมันมาแบบยกเซตเลย
เออ
ยกแพ็คเลย
ฮะ
ก็จะมี พี ซี หนึ่งตัว
ครับ
นะฮะมีจอมอนิเตอร์
ครับ
มีเมาส์คีย์บอร์ด
อ่า
แล้วก็มีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทาง
เคสใส่เข้าไปในกระเป๋า
ใช่
จอมอนิเตอร์เมาส์คีย์บอร์ดอยู่ในนี้ครบเครื่องเลย
มีแบต camping อีกสักลูกหนึ่งทำงานได้เลย
พกพาได้ โอ้โห สบายมาก
โอ้โหไม่ต้องรอไฟฟ้าเลย
อ่า ใช่ คนที่แบบ
นะ
อ่ะ นี่อย่าง วี อาร์ เอ อาร์ ต่างๆ เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้แล้วก็
นี่ โอ้โห
เอไอ ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้บ้านเรายังไม่มีขายนะพี่เนาะ
ยังครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวอาจจะมี
อ่าแล้วก็ เขาจะรองรับกับการ์ดของทางฝั่งของ NVIDIA ที่ชื่อว่า เอส เอฟ เอฟ Small
อ่า
Form Factor
อ๋อมันจะเป็นการ์ดรุ่นเล็ก
การ์ดรุ่นเล็ก
อ่า
แต่สเปคแรง
อ๋อ
แต่การ์ดใบใหญ่ตัวนี้ก็สามารถรองรับได้
ตัวนี้ใส่การ์ดได้ด้วยนะ
สามร้อยหกสิบมิลลิเมตร
อุ้ย
เต็มๆได้เลยครับ
ใส่การ์ดรุ่นปกติได้เลยโอ้โห
ได้เหมือนกันครับ
สองพัดลมสามพัดลมลงได้
ใช่ครับ
โอ้นี่ออกแบบดีมากนะครับในขนาดไซส์เล็ก เดี๋ยวรอเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่เนี่ยผมผมว่าคนน่าจะชอบ
ได้ดูแน่นอนครับได้ดูแน่นอนใช่ครับ
ตัวนี้น่าจะชอบนะฮะเจ๋งมากเลย มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Thermaltake ที่เป็นเคส
ใช่
รุ่นที่ขายอยู่ปกติแล้ว
ใช่ครับ
มาเอามาอัปเดต line up ให้ดู
ใช่ก็มีอัปเกรดนิดหน่อย
นะฮะ ครับ
นะครับ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ ซี ที อี อยู่ปีที่แล้วเราชูเรื่องของ
ครับผม
ซี ที อี
ใช่
นะฮะ ที่สามารถหมุนเมนบอร์ดได้
ครับ
แล้ว ซี ที อี ในปีนี้เนี่ย อย่างตัวเนี้ย อี ห้าห้าศูนย์ ที จี
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยจะมีกระจกด้านหน้าด้านข้าง
ฮะ
นะแต่รอบนี้มีด้านหลังด้วย
อุ้ยด้านหลังมีด้วย
ได้วิวแบบเต็มๆอ่า
โอ้โหนี่ได้วิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย
ใช่ครับ ก็จะเรื่องของความสวยงามเรื่องของขนาดพื้นที่ที่สามารถติดตั้งได้แบบ
เฮ้ย
full option เหมือนเดิม
เออผมว่ามันสวยกว่า ซี ดี ปกติ
ใช่
ปกติมันเห็นสองด้านอันนี้สามด้านเลย
ใช่ด้านส่วนใหญ่ด้านหลังจะเป็นแบบตะแกรงรังผึ้งอะไรต่างๆไว้ระบายอากาศ
ฮะ นี่ขอ ขออีกสามด้านได้ไหมครับมันจะเป็นกระจกหกด้านแล้วครับ
แดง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 หั่นเนื้อเป็นลูกเต๋า
<laughs>
นะฮะก็เป็น ซี ดี อี ก็จะมีสีออกใหม่นะเป็นสีน้ำตาลอะไรต่างๆ
ฮะ
ตัวนี้ครับพี่หลาม
อ่า ตระกูลเซเลส
เซเรสครับ เริ่มต้นด้วยเซเรสสาม
ครับผม
สามร้อย
อ่าพี่มาศพาเข้าไปดูเลยพี่มาศเดินทัวร์เลย
นี่เซเรสสามร้อยเซเรสสามสามศูนย์ที่เป็นตัวซ่อนสาย
ครับผม นี่
ตัวนี้พิเศษครับเพิ่มเข้ามาคือเซเรสสามห้าศูนย์
นี่
อ่าก็คือมีหน้ากากเพิ่มเข้ามาเปลี่ยนดีไซน์ที่คุณสามารถ
ครับ
mix ได้
ฮะ
นะครับแล้วก็ใส่เมนบอร์ดที่เป็นเมนบอร์ดซ่อนสายรุ่นใหม่ๆได้เมนบอร์ด
นี่ แล้วผมชอบตรงนี้ผมชอบจอนี้พี่
ครับ ครับ
มันเหมือนหน้าต่างเรือดำน้ำ
ใช่เป็นเหมือน ก็มาจากตัว Ultra จากชุดน้ำหรือพัดลมต่างๆก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้แล้ว
อ่า
sync กับ แอปพลิเคชันในมือถือได้คุณสามารถถ่ายรูปจากมือถือแล้วเอารูปขึ้นตรงนี้ได้เลย
โอ้ นี่เท่เลย
ใช่ครับ
นะครับโอ้เนี่ยเป็นภาพแบบเคลื่อนไหวด้วยเป็น animate ได้ด้วยนะครับ
อ่า ใช่ ก็มีสีสันมากมาย
ครับ
นะครับตามมาตรฐานแล้วก็มีสีใหม่ครับพี่หลาม
นี่สีใหม่ของตระกูลเซเลส
ใช่ครับ Bubble Pink
สีชมพู อันนี้ชื่ออะไรนะ
Bubble Pink
Bubble Pink
ใช่ครับ
นี
อ่า
นะฮะสวยเลย
ก็จะเป็นแบบชมพูตัดกับฟ้า turquoise นี่ก็จะดูลงตัว
ฮะ บางคนอยากจะเริ่มหัด modding เนี่ย ผมว่าไม่ต้องไปทำสีเคส
ซื้อตัวนี้เลย
คุณเลือกสีเคสที่สมมติคุณจะมาโทนชมพู
ใช่ ครับ
คุณซื้อนี่ก่อนเลยเดี๋ยวคุณไป mod ส่วนเสริมเอา
อ่าก็ง่ายๆเลย
มันก็ช่วยได้
ถูกต้องครับพี่หลาม
นะฮะ และสีนี้ครับ
Bubble Bee ครับ
Bubble Bee
ใช่
นะฮะ
นี่สักพักเดี๋ยวจะแปลงร่างแล้ว
นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่นะฮะตัวนี้ครับ
มัน อ่า ออปติมัสมา จะบอกว่าเป็น Bubble Green ก็ไม่ใช่จริงๆนะมันเป็น Racing Green ครับ
อ่า Racing Green นะฮะ
อ่าเป็นสีที่อยู่กับ ที ที มาสักพัก
ถ้า Bubble Green เนี่ยผมไม่ยอม
ใหญ่ๆไม่เอ่อทำไมฮะ
มันจะง่ายไปพี่ <laughs> ไม่พี่เล่นตั้งชื่อเรียงมานี่ Bubble หมดเลยนี่ไม่ไหวนะ
Racing Green ครับอ่าเซเรสสามห้าศูนย์
Racing Green นะ โอเค นี่นะฮะ เรามาโซนนี้ทุกปี
ทุกปีครับ
ทีที Thermaltake เขาจะมีโซนที่เป็น modding
ใช่
นะฮะ ประกวดกันด้วยนะครับ
ก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของการ mod
นี่เราเดินเราเดินลายนี้เลยพี่เราเดินลายนี้เลยนี่นะฮะปีนี้อันนี้อันนี้ของชาติไหนครับ
ได้ครับ
อันนี้ออสเตรเลียดูดิโอ้โห
ออสเตรเลีย
นี่เป็นลวดลายแบบนี้เลยนะครับ
นี่
ส่วนอันนี้
อันนี้เนี่ย ผมดูทีแรกปุ๊บเนี่ย ผมจำได้เลย
อะไรฮะ
เป็นของคนไทยแน่นอน
นี่เอวาเกเลียน
นี่ ใช่ครับ
ของพี่สุชาวเรานี่เอง
พี่สุชาวก็เป็นตำนานอยู่กับทีที
นะฮะ โอ้โหทำสวยมากนะฮะเนี่ยเคสตัวนี้ทำดีมาก
ใช่ครับ นี่
นะฮะ แล้วเห็นปีนี้มีของน้าเย็นด้วย
ใช่ครับ
น้าเย็นจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่ง
เป็นอีกซีรีส์หนึ่งก็จะของนายเยนจะเป็นการประกวด Invitation
ฮะ อ๋อ
ก็ได้อันดับสามมา
เป็นสีขาวแดง
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็น Bumblebee อีกแล้ว
ใช่ครับ
อ่านะฮะสีดำเหลือง
นี่ก็จะมีดีไซน์ของแต่ละคนที่สามารถออกไอเดียได้เลยตามจินตนาการของแต่ละคน
ครับ ก็จะมามีชาติต่างๆในเอเชียเนาะ มีอินโดนีเซีย
ใช่
มีฟิลิปปินส์ส่งเข้ามานะครับมีสหรัฐอเมริกาด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ จี ที อาร์ นะ สีแดงเนี่ย นี่มีโลโก้
นี่
จี ที อาร์ อยู่ด้านข้าง
ครับ
ส่วนอันนี้ก็น้ำมันเครื่องกั๊บ
ครับ
นะฮะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโกงหรือเปล่าครับ มีออกมานอกเคสด้วย
เฮ้ยเป็นเป็น concept เติมน้ำมันเป็นเหมือนตู้น้ำมันอะไรเงี้ย
เหรอ คนอื่นเห็นปุ๊บทำไมล่ะผมออกนอกเครื่องไม่ได้ล่ะทำไมคนนี้ได้พื้นที่เยอะกว่าคนอื่น โอ้ท่อเธอเดินกันสนุกเลย
ก็เป็นดีไซน์ ใช่ เป็นดีไซน์ของเขา
อ่าถือว่าเป็นไอเดียเขาถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของเขา
ถูกต้องครับ ใช่ ก็ทำมาโชว์
นะครับ
ก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องของการ mod อยู่ตลอดทุกปี
นี่นี่แล้วแล้วเครื่องนี้นะ ดูดูจากสีน้ำหล่อเย็นนะฮะใน coolant เขาเนี่ยเป็นสีส้มเลยนะ
ครับ ครับ
ใช้ใช้น้ำส้มนะ
ใช้น้ำส้มคั้นสดครับ
คั้นสดๆเลยนะฮะ
ใช่ เวลาเบื่อๆก็เปิดออกมาใส่แก้วไม่ไม่ได้ครับ
ดื่มได้ว้าย
ไหลตลอดเลย
อ่ะโซนนี้จบแล้ว
ครับผม
ด้านในเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าซึ่งเป็น Product ใหม่ซึ่ง ที ที Thermaltake จะพาคุณผู้ชมไปในทิศทางนั้น
ครับ
ในตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ใช่ครับ
นี่คือทิศทางใหม่ของทีที
ครับ
Thermaltake
ใช่ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นต้นไป
ใช่
จริงๆ ปลายปีที่แล้ว
ก็มี
เราเปิดตัวชุด
เรื่องพวกนี้
Simulation แบบนี้แล้ว
Simulator
ฮะ
จี อาร์ เจ็ดร้อย ปีที่แล้วก็จะเป็นเกม Racing ขับรถ
สำหรับขับรถ
ใช่
นะฮะ
ปีนี้ high-end ขึ้นขับรถเก่งแล้ว
ครับ
ขับเครื่องบินครับพี่หลาม
โอ้โหนี่เป็น flight sim เลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วมีรุ่นสีขาวด้วยออกมา
ใช่ นี่
สวยมากนะครับ
ก็จะมีรุ่นที่ออกออกออกแบบมาสำหรับรองรับกับเกมที่เป็นพวกขับเครื่องบินอะไรต่างๆ
ฮะ อ่าเกมขับเครื่องบิน
ใช่
มันจะต้องมีแท่นวางคันโยกวาง อุปกรณ์เพิ่มเติม
ใช่ครับซึ่ง
เพราะว่าถ้าเป็นเกมแข่งรถเนี่ย ทุกวันนี้มีแค่ pedal กับพวงมาลัยก็จบแล้ว
ใช่อันนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามา
นะฮะ โอ้ย
อ่านี่
นะฮะ แล้วเซตแบบนี้ราคาไม่แพง นะ
ราคาย่อมเยาครับ
เพราะว่าบ้านเราขายตัวชุดที่เป็นรถยนต์อยู่เนี่ย ประมาณสองหมื่น
ประมาณนี้รวมๆกันนะครับทั้งขาจอใช่ครับ
ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นกว่า นะฮะแล้วคุณไปใส่จอใส่เครื่องนะฮะ
นี่
เข้าไปจบเล่นได้เลย
ผมว่าใช้ budget ไม่ไม่ถึงแสนเนี่ยก็ลงตัวปกติแล้วเนี่ยพวก
อ่า
simulator เนี่ยต้องใช้แบบหลักแสน
ครับ
up
ครับผม
ใช่ครับ ก็จะมีสอง
พอมีสีขาวแล้วมันสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะพี่
ผมว่ามันดูลงตัวดู
อ่า
เดี๋ยวนี้คนจัดบ้านตกแต่งบ้านให้มันดูแบบคุมโทนคุมสีต่างๆ
ใช่
ก็จะมีสองสีมาให้เลือกครับพี่หลาม
อ่า โอ้นี่นี่นี่อันนี้นี่เขากำลังเล่นอยู่เลย
ใช่ใช่
นี่กำลังเล่น Flight Sim อยู่เลยพี่พี่มนัสอย่าเดินเตะปลั๊กนะ
โอ้โหมีมีคนเคืองแน่นอน
โอ้โห นี่กำลังบินอยู่เลยนี่โอ้โหนักบินนักบินของเรานะฮะ
เขากำลังได้ที่ ใช่
นี่
นี่ไงพวก pedal ต่างๆนี่ก็จะรองรับสำหรับเกมที่เป็นแบบ flight sim ใช่
ใช่นะฮะแต่แต่เซตนี้ต้องไปซื้อแยกนะชุดชุด controller ทั้งหมดของเกม
ใช่
Flight Sim เนี่ย
ของทีทีเองจะมีโครงจอ
ครับ
นะฮะแล้วก็โครงที่เป็นตัว simulator แล้วก็เก้าอี้ครับ
เก้าอี้ให้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีแท่นวางต่างๆให้
ถูกต้องครับ
เราก็มามีเครื่องคอมมามีชุด controller มา
ใช่
แล้วก็มาประกอบร่างกันเป็นชุด Flight Sim แบบนี้
ประกอบร่างนี่ ถูกต้องครับพี่หลาม
โอ้สมัยก่อนเขาทำกันเนี่ยสองสามแสน
ใช่แล้วก็ต้องสั่งทำด้วยนะพี่หลามใช่ครับ
ใช่สั่งทำนานหลายเดือนต้องไปหาแบบผู้เชี่ยวชาญมาทำ
ใช่ ต้องถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
สะดวกครับ
สามารถทำได้แบบนี้เลยโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ
ใช่ ครับผม
แสดงว่า simulator แบบนี้กำลังจะเป็นที่นิยมตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ถูกต้องครับเพราะว่าเกมก็จะเริ่มที่จะมีมากขึ้นแล้ว
ถูกไหมครับ อ่านะฮะ
อ่าให้ทุกคนได้แบบ เต็มอิ่มกับ entertainment ด้านนี้ได้เลย
ใช่นะครับเป็นไงครับคุณผู้ชม ที่บูธ ที ที Thermaltake นะครับฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีปีนี้นะครับ
ครับ
ของใหม่เพียบเลย
ใช่ครับ
เขาไป เอ ไอ กัน ที ที ก็ไปรองรับ เอ ไอ ด้วยด้วยอุปกรณ์เสริมที่ต้องใช้คู่กัน
ถูกต้อง ใช่
ไม่ใช่ว่า processor จะไป เอ ไอ อย่างเดียว
อ่า
อุปกรณ์เสริมอย่างชุดระบายความร้อนชุด power supply ทุกอย่างต้องรองรับ เอ ไอด้วย
ต้องควบคู่กันไปครับ
นะฮะแล้วก็มีเทรนด์ใหม่อย่าง Simulator ตัวนี้
ใช่ครับ
กับผลิตภัณฑ์เคสรุ่นใหม่เยอะแยะมากมาย
ถูกต้อง
เยอะมากๆเลยนะครับนะฮะทั้งหมดนี้เรานำเสนอเพราะว่าเดี๋ยวผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะทยอยขายในประเทศไทย
ใช่ครับ
นะอดใจรออีกไม่นานนะครับทุกร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำนะครับ
ครับ มี
ผลิตภัณฑ์ ที ที Thermaltake มีจำหน่ายแน่นอนอยากได้ชิ้นไหนติดต่อพี่มนัสได้โดยตรง
ได้โดยตรงครับโอนเข้าบัญชีผมเลย
<laughs> ว้าย
ไปซื้อที่หน้าสาขาได้เลยครับหรือที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยครับ
ไปซื้อที่ร้านได้เลย นี่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่มนัสและ ที ที Thermaltake มากๆครับ
ขอบคุณพี่หลามครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ จบคลิปที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อคลิปที่สองติดตามชมครับว่า Computex เราจะมีอะไรบ้าง